ทำกำไรหลักแสนหลักล้านต่อเดือน จากหุ้นดีๆทั่วโลก รวมถึง อี ที เอฟ ที่น่าสนใจ ลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคต ผมมีเวิร์กช็อปชื่อว่า US Stock Intensive ที่ผมจะสอนให้คุณหาหุ้นดีจากทั่วโลกด้วยเครื่องมือการสแกนหุ้น วิธีการคัดกรองธุรกิจที่น่าสนใจ รวมถึงการตามดูว่านักลงทุนระดับตำนานเขาลงทุนในหุ้นแบบไหนกัน ภายในวันนั้นคุณจะได้กลับบ้านไปพร้อมกับ list หุ้นในมือ และวิธีการเริ่มต้นลงทุนในต่างประเทศได้ด้วยตัวคุณเอง นอกจากนี้ผมจะแชร์วิธีการสร้าง passive income จากหุ้นอเมริกาที่คุณสามารถทำได้ทุกเดือน ซึ่งผมสอนให้นักเรียนหลายคนทำกำไรหลักแสนหลักล้านต่อเดือน โดยใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที ลองไปฟังจากพวกเขากันครับ
โค้ชเคลลี่เป็นคนสอนแบบค่อยๆเป็นค่อยไปไม่แบบไม่เร่งในการสอนนะครับ
เข้าใจง่ายมาก เอาจริง ๆ คือก่อนหน้านี้ก็แบบก็เคยเรียนมากับสองสามท่านอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือพี่เคลลี่เขาอธิบายง่ายค่ะ
โค้ชเคลลี่ก็พาวิเคราะห์ตัวธุรกิจด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆเราไม่ได้ลงไม่ได้ซื้อแค่หุ้นแต่เรากำลังซื้อที่ทั้งธุรกิจที่เรากำลังจะลงทุนทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจด้วย แล้วก็ เราได้ศึกษาเทรนด์ของตลาดโลกไปด้วยค่ะ
จะเข้ายังไงนะครับ เวลาไหนต้องเข้านะครับ แล้วก็ควรเลือกอย่างไรมีวิธีการแบบไหนนะครับ ที่ไม่ใช่แค่แบบฟังคนอื่นมาเนี่ย
พี่ได้หลักการในการดูบัญชี รู้จักงบดุล รู้จัก financial statement โค้ชเนี่ยให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โค้ชมีความรู้ทั้งทางด้านหุ้นไทย และก็หุ้นต่างประเทศ รวมทั้งที่อเมริกาด้วย
และนั่นคือผลลัพธ์ของนักเรียนบางส่วนของผมนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการทำกำไร โดยไม่ต้องหมกมุ่นอยู่หน้าจอ และมีเวลาได้ไปใช้ชีวิต ผมแนะนำให้คุณเรียน Workshop US Stock Intensive ลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ at KellyVIcoach สอบถามรายละเอียดและรอบที่ยังเปิดสอนอยู่ได้ใน ไลน์ เลยนะครับ ผมรอคุณอยู่แล้วเจอกันครับ